หวา เสิร์ฟไประวางครับยังไงครับ ยกกลับขึ้นมาลูกนี้แล้วดูครับโอ้โห เสิร์ฟเปิดครับ น่าจะยกจ่ายมาลูกนี้โอ้โหหน้าซ้ายฟิลิปปินส์เดินเกี่ยวเลยลูกนี้ครับโอ้โหแต่บล็อกหลังสามอยู่ยังไงครับลูกนี้มาแค่จังหวะการแก้ไขมาเปิดหนึ่งยกสองขึ้นมาแล้วบล็อกอยู่ไหนเลยครับโอ้โหดูครับ
โอ้
โอ้รูปแบบการเล่นตอนนี้ทีมชาติไทยผมว่าหลากหลายขึ้นเยอะเลยนะพี่กรณ์
ใช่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 
แปดครับ
โอ้สกอร์นี่ไล่เลี่ยกันเลย
วางมาเปิดหนึ่งยกขึ้นมาลูกนี้แล้วยังไงโอ้โหดูครับ หน้าซ้ายฟิลิปปินส์ตรงนี้เก่งจัดครับ โอ้โหหมายเลขเจ็ดเนี่ยดีเลยครับผมบอกให้เสิร์ฟลูกนี้เข้าช่องกลางมาเอาเลยกันแล้วไม่มีใครรับเลยครับลูกนี้ครับ โอ้โห
เสิร์ฟไปน้องโบเปิดมาฮะวานยกขึ้นมาให้กับน้องแตกลูกนี้โอ้ยเขาจะแกะมาได้ครับ
โอ้หน้าซ้ายฟิลิปปินส์
ตั้งขึ้นใหม่ฮะจังหวะนี้เอาครับวานก็เปิดมาดีฮะตั้งให้กับน้องบอลลูกนี้เอาโทษทีน้องไอครับโอ้เรียบร้อยเลยครับ ไปเล่น เวียดนาม
เปิดโอ้โหแล้วลูกนี้ โอ้
อืม
แล้วก็เป็นทีมชาติไทยครับ เอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไปสองต่อศูนย์เซตครับด้วยสกอร์สิบห้าต่อแปดแล้วก็สิบห้าต่อสิบเอ็ดคะแนนครับ